ท่านผู้ฟังที่นะครับ สารสวนชวนคิดวันนี้ นำข้อคิดจิตใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ สารวันนี้จะฝากท่านหรือชวนท่านมาคิดว่าด้วยเรื่องกาฝากบนต้นโพธิ์ เรื่องกาฝากบนต้นโพธิ์ นี่เป็นเรื่องที่จะนำมาฝากท่านที่เคารพ มาชวนนึกชวนคิด ชวนตรีตรอง ก่อนอื่นก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะ จากข้อความที่บอกว่ากาฝากบนต้นโพธิ์ อันนี้มันเป็นคำเปรียบเทียบนะครับ เป็นคำเปรียบเทียบ คำว่าต้นโพธิ์หมายถึงพุทธศาสนา คำว่าต้นโพธิ์หมายถึงพุทธศาสนา หรือเจาะลงไปถึงพุทธธรรม ต้นโพธิ์จะหมายถึงพุทธธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าต้นโพธิ์เจริญเติบโตงอกงาม ส่งกิ่งก้านแผ่สาขาไปทั่วโลก นั่นก็หมายความว่าพุทธศาสนานั้นเจริญรุ่งเรือง แผ่ขยายไปในทั่วทุกหนแห่งในโลกมนุษย์ ถ้าเป็นเช่นนั้น ธรรมะเจริญเติบโตไปเช่นนั้น ก็เท่ากับต้นโพธิ์นั้นเจริญเติบโต แผ่ร่มเงาไปทั่วโลก ผู้คนในโลกนี้ก็จะอยู่เย็นเป็นสุขภายในร่มของต้นโพธิ์ นี่คือบารมี หรือเรียกว่าอิทธิฤทธิ์ของต้นโพธิ์ก็ว่าได้ ที่บอกว่ากาฝากบนต้นโพธิ์ มันจะหมายถึงอะไร <laughs> ท่านลองนึกดูว่า จะเป็นต้นโพธิ์หรือต้นไม้ทั่วไปก็ตาม ถ้ามันมีกาฝากไปเกาะแล้วก็นับวันแต่ต้นไม้ต้นนั้นจะเหี่ยวแห้งหรือเฉาตายนะครับ ยิ่งมีกาฝากมากเท่าไร ต้นไม้ต้นนั้นก็ยิ่งจะล้มหายตายจากไปเร็วเท่านั้น นี่ถ้าหากว่าพุทธศาสนาหรือพุทธธรรมหมายถึงต้นโพธิ์ ถ้าต้นโพนั้นมีกาฝาก ท่านลองนึกดูว่ากาฝากของต้นโพที่พูดนี้จะหมายถึงอะไร ท่านคงพอที่จะนึกออกแล้วนะครับ คำว่ากาฝากของต้นโพ นั่นก็หมายถึงกาฝากในพุทธศาสนา ท่านลองคิดดูว่าในสังคมโลกเดี๋ยวนี้ไม่เฉพาะสังคมใดสังคมหนึ่ง ประเทศไหนก็ตาม ที่มีคนนับถือศาสนา ท่านลองไปนึกดูว่าคนในชุมชนนั้นใครบ้างที่ไปเกาะกินศาสนา <laughs> ใครไปเกาะกินต้นโพ ใครเอาต้นโพเป็นเครื่องทำมือหากิน ใครมีชีวิตชนิดที่ไปแอบแฝงอยู่ในร่มเงาของต้นโพ นั่นก็หมายถึงพุทธบริษัทที่เป็นหนอนบ่อนไส้นั่นแหละ พุทธบริษัทที่เป็นหนอนบ่อนไส้อาจจะหมายถึงภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเหล่าใดเหล่าหนึ่งก็เป็นได้ ในบรรดาภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาใครก็แล้วแต่ที่ไปอาศัยคราบของผ้าเหลือง อาศัยใบบุญของศาสนาเป็นเครื่องทำมาหากิน แท้ที่จริงแล้วไม่ได้มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนา ไม่เข้าใจในแก่นแท้ของพุทธธรรม ไม่เข้าใจในจุดประสงค์ของศาสนา แต่ไปอาศัยอยู่ในคราบของผ้ากาสาวพัสตร์คือผ้าเหลือง ไปทำมาหากิน ไปแสวงหาผลประโยชน์ แสวงหาลาภสักการะ ไปเอาเปรียบชาวโลก ทำตนเหมือนกับว่าเป็นสมณะผู้มีศีล 227 แต่แท้ที่จริงแล้วปรากฏว่าศีลที่ว่านั้นขาดตกบกพร่อง บางท่านบางคนแทบจะหาศีลไม่เจอเลย แต่ว่าเอาผ้าเหลืองมาห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ ปิดบังซ่อนเร้น เป็นคนที่มีความลับไม่สามารถที่จะเปิดเผยต่อชาวโลกได้ ต้องซ่อนเร้น เอาผ้าเหลืองมาปิดบัง นั่นแหละ ใครที่เป็นเช่นนั้น เขาคือกาฝากของต้นโพ นั่นแหละคือกาฝากของต้นโพ ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยไม่รู้ว่าใครคือกาฝากกันสินะถูกหลอกถูกต้ม เห็นต้นกาฝาก นึกว่าเป็นแก่นแท้ของพุทธศาสนา อันนี้สิอันตราย เพราะนั้นเราจะมาหาทางจะทำยังไงจึงจะพิทักษ์รักษาต้นโพให้งอกงามได้ ทำยังไงจึงจะทำให้ต้นโพนั้นเจริญเติบโต ทำยังไงจะให้ต้นโพนั้นแผ่ขยายไปทั่วทุกมุมโลก เราก็มาช่วยกันขจัดสิ่งที่เรียกกันว่ากาฝากออกจากต้นโพ วิธีการกำจัดกาฝากออกจากต้นโพอันดับแรกนั้น เราต้องมาพูดถึงผู้ที่จะไปศึกษาปฏิบัติธรรมก่อน จะเป็นคนที่ยังเป็นอายุยังน้อย จะเป็นภิกษุภิกษุณี จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ตาม ใครที่จะเข้าไปอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสตร์ จะต้องมากลั่นกรองก่อนว่าท่านเหล่านั้นเข้าไปนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ด้วยจุดประสงค์อันใด มีความประสงค์ที่จะไปขจัดปัดเป่าเรื่องความยึดมั่นถือมั่น ไปศึกษาเพื่อให้ลดละความเห็นแก่ตัว ไปศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะลดละราคะโทสะโมหะหรือไม่ ถ้าใครมีความประสงค์ที่จะไปศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อหาแก่นแท้ ฝึกอบรมตนเอง ให้ลดละความโลภความโกรธความหลง ไม่ต้องการแสวงหาลาภสักการะ ไม่ต้องการที่จะไปหลอกลวงผู้คนในโลก เขาอยู่ในคราบของคฤหัสถ์ พบว่าคราบคฤหัสถ์นั้นเป็นคราบที่คับแคบ แออัดไปด้วยบุตรภรรยาสามี ไม่สามารถที่จะแสวงหาทางหลุดพ้นได้ เกิดความเบื่อหน่าย อยากจะไปแสวงหาวิเวก หาทางหลุดพ้น พบกับสิ่งที่จะนำไปสู่ความสะอาดสว่างสงบ เมื่อมีความคิดเบื่อหน่ายต่อความเป็นอยู่ในเพศของคฤหัสถ์ ต้องการที่จะสละบ้านเรือนออกไปครองเพศเป็นบรรพชิต แล้วอุทิศตนเพื่อพุทธศาสนา คนเช่นนั้นเราจึงส่งเสริมสนับสนุนให้เข้าไปบวช จะไปบวชเป็นภิกษุ หรือบวชเป็นภิกษุณี หรือแม้จะเป็นสามเณรน้อยก็ตาม ถ้ามีความคิดที่จะไปแสวงหาโมกขธรรมเพื่อความหลุดพ้นปลายทางปฏิบัติคือนิพพาน ถ้าคนไหนมีความคิดดำริเช่นนี้นั้น เราจึงค่อยส่งเสริมให้ไปนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ นี่ประการแรก ต้องกลั่นกรองคนที่จะไปบวชอย่างเข้มงวดอย่างนี้ นี่คือวิธีการป้องกันหรือกำจัดปัดเป่ากาฝากออกจากต้นโพ ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เราก็ต้องมาดูว่า สังคมเดี๋ยวนี้ยังมีส่วนหนึ่งที่เห็นว่าควรจะเอาบุตรหลานไปบวชเรียน เรียกว่าเรียนปริยัติสามัญ อันนี้ต้องมาคิดก่อน การที่ในทางศาสนาองค์กรสงฆ์มีหลักสูตรปริยัติสามัญนั้น มันเหมาะสมัยเมื่อ 20-30 ปีย้อนหลังโน้น ซึ่งยุคนั้นการศึกษาจะต้องใช้เงินใช้ทอง ผู้เรียนวิชาสามัญก็ต้องจ่ายค่าหน่วยการเรียน ต้องจ่ายค่าครูผู้สอน ซึ่งคนที่ขาดแคลนไม่อาจที่จะเรียนได้ ส่วนหนึ่งจึงไปบวชเป็นพระหนุ่มเณรน้อย เพื่อที่จะศึกษาวิชาทั้งสามัญแล้วก็ปริยัติธรรม เรียกว่าเรียนคู่กันไปทั้งวิชาโลกและวิชาธรรม เรียนไปเสร็จแล้วสักพักหนึ่ง จบวิชาสามัญแล้ว ถือว่ามีใบประกาศแล้วก็ลาสิกขาออกมาเพื่อที่จะไปประกอบอาชีพ ไปทำมาหาเลี้ยงชีพต่อไป อันนี้คือในยุคเมื่อ 20-30 ปีย้อนไปโน้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้การศึกษาเดี๋ยวนี้ถามว่าจำเป็นต้องไปบวชเรียนวิชาสามัญหรือไม่ คำตอบคือไม่จำเป็น เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้การศึกษาของภาครัฐ ให้การศึกษาฟรี ตั้งแต่ระดับอนุบาล ประถม มัธยม ให้เรียนฟรีจนถึงมัธยม 6 แล้วยังขยายโรงเรียนไปอยู่ตามตำบลต่างๆ เพราะฉะนั้นผู้ที่ขาดแคลนสามารถจะเรียนใกล้บ้านได้ นี่อีกสักพักหนึ่ง หมดภาคเรียนนี้ก็จะเปิดรับนักเรียนเนี่ย คนไหนที่ขาดแคลนก็ต้องเรียนที่ใกล้บ้าน จบจนถึงมัธยม 6 โน่น บางแห่งบางสถานที่บางบ้านโรงเรียนอยู่ในติดกับหมู่บ้านเลยนะ เพราะฉะนั้นบุตรหลานที่ท่านรักการเรียนก็สามารถที่จะเดินมาเรียนที่โรงเรียนได้ ไม่ต้องจ่ายค่ารถค่าเรืออะไร แม้ค่าอาหารการกินรัฐก็มีอาหารกลางวันให้ในระดับประถม มัธยมถ้าไม่มีก็สามารถที่จะห่อข้าวจากบ้านมาทานกลางวันที่โรงเรียนได้ นี่ไม่จำเป็นต้องไปจ่ายค่าใช้จ่ายอะไร เรียนใกล้บ้านจนจบมัธยม 6 จบมัธยม 6 แล้วก็สามารถเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยได้ เรียนที่บ้านนั่นแหละ เช่นเรียนกับรามคำแหงบ้าง เรียนกับสุโขทัยธรรมาธิราชบ้าง คนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนยิ่งเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีมันมี iPhone มี iPad อะไรพวกนี้เรียนอยู่ที่บ้านก็ไม่แตกต่างจากไปเรียนในเมืองหรือในอำเภอ สื่อสารเดี๋ยวนี้มันไปอย่างรวดเร็ว ผู้เรียนสามารถที่จะสืบค้นได้ทุกเมื่อทุกขณะทุกๆวินาที ขอให้มีใจใฝ่รู้ใฝ่เรียน เพราะฉะนั้นการไปบวชเรียนจึงถือว่าเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีความจำเป็น นะครับ ทีนี้ทำไมจึงไม่ส่งเสริมในเรื่องอย่างนี้ เนื่องจากว่าคนที่ไปบวชเรียนนั้นเท่าที่เห็นแล้วเนี่ยมีจำนวนมากทีเดียว แม้เรียน สายธรรมจบตรีโทเอกไปจนถึงสายบาลีจบปท3 4 5 6 7 8 9หลายคนกลายเป็นกาฝากของต้นโพ คนที่จบสายธรรมนี่แหละ เป็นกาฝากของต้นโพ แม้อยู่ในคราบของบรรพชิต ก็ยัง ครองเพศบรรพชิตนั่นแหละหลอกลวงต้มตุ๋นผู้คน เรียกว่าเลี้ยงชีพโดยไม่ชอบตามธรรมวินัย เช่นกลายเป็นหมอดูทำนายทายทักดูโชคชะตา ทำคาถาเวทมนต์ทำเครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ ใบหวยบอกเบอร์ พวกเนี้ย คนพวกนี้แหละ เรียนมหาปริญญามีมากมายทีเดียว แต่เป็นคนที่ประกอบอาชีพมิชอบ ไม่ถูกต้องตามธรรมวินัย ยิ่งผู้คนโง่หลงงมงายเท่าไหร่คนพวกนี้ยิ่งจะร่ำรวยมากยิ่งขึ้น เรียกว่ากอบโกยผลประโยชน์ในคราบของสมณะ นี่แหละคือพวกกาฝากของต้นโพ นะครับ เราจะเห็นอย่างนี้แทบจะ ทุกหัวละแหง ในวัดในหมู่บ้านต่างๆได้ยินพวกพระเกจิที่หลอกลวงต้มตุ๋นผู้คน หากินโดยใช้ เดรัจฉานวิชา เรียกว่าใช้ไสยศาสตร์เวทมนต์เป็นเครื่องทำมาหากินบางคนก็ อาศัยลาภยศ แสวงหาสมณศักดิ์เพื่อที่จะ กอบโกยผลประโยชน์จากลาภสักการะเหล่านั้นท่านเหล่านี้ล้วนแต่เป็นผู้ที่อยู่ในภาวะที่เรียกกันว่า กาฝากของต้นโพ เพราะฉะนั้นจึงจะเห็นอยู่มากทีเดียว บางท่านไปบวชเป็นพระเถรเณรน้อยดันไปเที่ยวในสิ่งที่ไม่ควรไปเช่นมีงานเทศกาลบุญบั้งไฟมีงาน จุดไฟตูมกามีงานโน่นงานนี่ยังเห็นพระหนุ่มเณรน้อยไปนั่งไปเดินชมงานเหล่านี้อยู่ นั้นแสดงว่า ไม่รู้ว่าอะไรควรไปอะไรไม่ควรไป แม้ผู้ที่เป็นสมภารเจ้าวาดวัดก็ไม่กล่าวไม่พร่ำสอนลูกวัดของตนเอง ปล่อยปละละเลยล้วนแต่เป็นอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่ากาฝากของต้นโพธิ์ นี้นี่คือประการที่สอง เรื่องของการบวชเรียนต้องตระหนักให้ดี ว่ามันจะเป็นผลดีต่อพระศาสนา หรือว่าจะเป็นกาฝากทำลายต้นโพธิ์ อันนี้ประการที่สอง ประการที่สามก็คือการทนุบำรุงพระศาสนาของอุบาสกอุบาสิกา เจาะไปยังอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่ทนุบำรุงพระศาสนา ท่านเอาปัจจัยเงินทองไปยื่นใส่มือของสมณะผู้บวช แม้สมณะผู้บวชจะไม่ปฏิเสธ คนอุบาสกอุบาสิกาก็ต้องรู้ว่าเงินทองนั้นพระองค์ตรัสว่าเป็นอสรพิษ เอาเงินไปใส่มือพระเท่ากับท่านไปทำให้พระสงฆ์เหล่านั้นมีศีลขาดตกบกพร่อง มีพรหมจรรย์มัวหมอง เนื่องจากพระองค์ตรัสห้ามเอาไว้ไม่ให้ภิกษุรูปใดรับเงินหรือสั่งให้ผู้อื่นรับ หรือยินดีในทองและเงินที่มีผู้รับไว้เพื่อตน ใครฝ่าฝืนบทบัญญัติข้อนี้ท่านลงโทษปรับเป็นอาบัตินิสสัคคิยปาจิตตีย์ เห็นไหม ท่านจะพ้นจากอาบัติเหล่านี้ได้ ท่านต้องสละทรัพย์สินเหล่านั้นคืนให้เป็นส่วนกลางของสงฆ์ ท่านจึงจะไปปลงอาบัติได้ แต่เท่าที่เห็นในสังคมนี้ ภิกษุสามเณรทั้งหลายท่านผิดศีลข้อนี้แทบจะทุกวันทีเดียว ทำให้พรหมจรรย์ท่านมัวหมอง เพราะฉะนั้นท่านก็จะกลายเป็นกาฝากของต้นโพธิ์ไปโดยอัตโนมัติ แม้ญาติโยมผู้เอาปัจจัยเงินทองไปถวาย ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำลายต้นโพธิ์โดยไม่รู้ตัว นี่คือข้อคิดข้อที่สาม คือการบำรุงพระสงฆ์โดยมิชอบด้วยธรรมวินัย ทำยังไงจึงจะชอบด้วยธรรมวินัย อุบาสกอุบาสิกา ถ้าพระสงฆ์จะถวายจตุปัจจัยเงินทอง ท่านก็ต้องเงินทองเหล่านั้นไปฝากไว้กับไวยาวัจกรของวัด หรือกรรมการของวัด เมื่อท่านเอาไปถวาย พระต้องเอาเงินไปไว้กับอุบาสกอุบาสิกาเหล่านั้น เมื่อเอาเงินไปไว้กับไวยาวัจกรหรืออุบาสกอุบาสิกาที่เป็นคนดูแลวัดแล้ว ท่านก็มีหนังสือแจ้งไปยังคณะสงฆ์ แจ้งไปยังพระคุณเจ้าบอกว่าได้นำปัจจัยเงินทองเท่านั้นบาทเท่านี้บาทมอบไว้กับกรรมการวัดกับอุบาสกอุบาสิกาของท่านแล้ว หากท่านมีความประสงค์ที่จะได้รับไทยธรรม ท่านมีความประสงค์ที่จะได้รับอัฐบริขารใดที่ควรแก่สมณะบริโภค ท่านก็จงไป เรียกเอากับ อุบาสกอุบาสิกาหรือกรรมการวัดของท่านเถิด ท่านมีหนังสือแจ้งหรือถวายพระสงฆ์ไปอย่างนี้ พระสงฆ์ก็จะไม่ได้เอาเงินผ่านมือ ท่านก็จะไม่ผิดศีลผิดธรรมพรหมจรรย์ท่านก็จะไม่มัวหมอง อันนี้คือการทนุบำรุงพระศาสนาที่ถูกต้อง ซึ่งอุบาสกอุบาสิกา เมื่อทราบแล้วก็ควรจะปฏิบัติให้ถูกต้อง นี่แหละ สารสวนชวนคิด ทำยังไงจึงจะป้องกันไม่ให้ต้นโพต้นใหญ่นี้ ไม่ให้ต้นโพนั้นมีกาฝากไปเกาะกินกิ่งก้านสาขา หรือมีกิ่งก้านสาขาใดเป็นกาฝากอุบาสกอุบาสิกา ก็ต้องช่วยกันงัดแงะ กาฝากนั้นออกจากต้นโพเพื่อให้ต้นโพนั้นเจริญเติบโตเป็นร่มโพร่มไทรของมนุษย์โลกตลอดชั่วนาตาปี นี่คือสารสวนชวนคิดเสียใจท่านวันนี้หวังว่าคงเป็นข้อคิดฝากท่านไม่มากก็น้อย ขอบพระคุณทุกท่านที่ตามชมในโอกาสนี้ ขอบคุณครับ